สวัสดีค่ะ ป่วยสรันรัตน์กับรายการหนึ่งนาทีมีสุขที่เพจ Bright Plus by สรันรัตน์นะคะ แล้ววันนี้ป่วยจะชวนเพื่อนๆคุยในหัวข้อเรื่อง อึดอัดเพราะคนที่ทำงานชอบพยายามขัดแข้งขัดขา ชอบพยายามเป็นศัตรู เราจะทำยังไงให้เปลี่ยนจากคนที่ทำงานที่เป็นศัตรูให้กลายเป็นมิตรนะคะ ในเรื่องนี้ป่วยมีตัวอย่างจากเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิ๋วนะคะ จิ๋วเคยทำงานบริษัทแห่งหนึ่งที่เป็นมหาชน และจิ๋วมีผลงานโดดเด่นมากๆ แม้ว่าจะอายุน้อย ผลงานจึงเข้าตาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหาร จิ๋วจึงได้โปรโมทงานเร็วมากๆ ตำแหน่งสูงมากเทียบกับคนวัยเดียวกัน แต่นั่นทำให้คนในที่ทำงานหมั่นไส้จิ๋วและไม่ชอบจิ๋ว จิ๋วจึงไม่มีเพื่อนร่วมงานที่สนิทอย่างจริงใจเลย จิ๋วทำงานที่นี่เกือบสิบปี ในที่สุดจิ๋วก็ไม่ชอบบรรยากาศแล้วก็เลยลาออก แต่ตอนที่ทำงานที่เดิมเนี่ย จิ๋วอ่ะจะเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากตรงไปตรงมา และไม่ใช้คำพูดที่ผูกมิตร ระหว่างที่จิ๋วลาออกมาและหางานใหม่ จิ๋วก็คิดได้ว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ย ถ้าเราเนี่ยพยายามที่จะพูดจาผูกมิตรเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ได้เพื่อนก็ได้ คราวนี้พอจิ๋วไปทำงานที่ใหม่ จิ๋วก็เจอเรื่องท้าทายขึ้น นั่นก็คืออีกแผนกหนึ่งเนี่ย ไปพูดในไลน์กลุ่มบริษัท ว่างานบริษัทที่ไม่โฟลว์ไม่ไหลลื่น เป็นเพราะงานของจิ๋วที่จะต้องปรับปรุง ดังนั้น คนคนนี้จะขอนัดประชุมเพื่อให้จิ๋วปรับปรุงการทำงาน ทั้งๆที่จิ๋วเนี่ยทำงานเก่ง แล้วก็ผู้บริหารก็ชอบจิ๋วมาก แต่คนเนี้ยก็เหมือนกับพยายามจะดิสเครดิตจิ๋วนั่นเอง แต่จิ๋วมีมุมมองใหม่ว่าการที่อีกฝ่ายทำแบบนี้เป็นเพราะว่าเขาก็ต้องการอยากให้ตัวเองอะโปรโมท ซึ่งการที่เขาอยากจะโปรโมทตัวเองก็เพราะว่าเขาก็ทำเพื่อครอบครัวเหมือนกัน จิ๋วจึงเปลี่ยนใหม่เป็นมองเขาด้วยความเมตตา ว่าที่เขาทำแบบนี้มันก็มีเหตุผล และอีกอย่างนึงอะถ้าเราลองเปิดใจฟังเขาดู บางทีอาจจะมีจุดอะไรที่เราบกพร่องจริง แล้วเราฟังแล้วเรามาแก้ไขได้ เมื่อประชุมกันจริงๆแล้วเนี่ย จิ๋วก็เปิดใจยอมรับอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็พูดขอบคุณที่แนะนำเรื่องดีๆ แล้วจิ๋วก็ยินดีที่จะทำตาม แต่ในขณะเดียวกันจิ๋วเอง หลังจากที่เหมือนพูดยอมรับอีกฝ่ายแล้ว แล้วก็ชื่นชมอีกฝ่าย ก็ได้มิตรภาพที่ดีกลับมา จากศัตรูจึงกลายเป็นมิตร และในสิ่งที่จิ๋วขอให้อีกฝ่ายช่วยทำ อีกฝ่ายก็ช่วยทำนะคะ เห็นไหมคะ ความต่างระหว่างพฤติกรรมของจิ๋วกับที่ทำงานเก่ากับที่ทำงานใหม่ ประสบการณ์เดิมๆ คือมีเพื่อนร่วมงานที่เหมือนกับพยายาม discredit แต่จิ๋วเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ จึงได้มิตรภาพที่ดีกลับมา และจิ๋วเองก็ได้ลดอัตราตัวเอง ได้มามองดูว่าจิ๋วมีข้อบกพร่องอะไรที่ต้องปรับปรุงตัวไหม ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรก็ลองทำแบบนี้ดูได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ